นับแล้วนะ 3ผมจะหลับตาไหม หลับตางั้นแล้วก็กดไปเลยนะ ให้ทุกคนรู้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะไม่รู้นะ กดรัวๆนะ <laughs> เปิดทีละใบดีกว่า รัวๆไปเลย 3 2 1 ไป หลับตาเปิด สูตรหลับตาเปิด หลับตาเปิด มันเป็นความรู้สึกที่ดีนะ มองไม่เห็นอะไรเลย แล้วก็ หมดยัง น่าจะหมดแล้วนะ หมดยัง ยังไม่หมด ยังไม่หมด แอบดูนิดนึง <laughs> กดรัวยิกเลยไง เอ้า ของเต็ม <laughs> ของเต็มไปหาเอ้ย ของเต็มทุกคน แล้วผมจะ โอ้โห มันเหลืออีก13ใบว่ะ มาลุ้นกันแค่นี้ก่อนก็ได้นะครับ โอ้โห แต่ของเยอะมากเลยว่ะ ไม่กล้าเปิดไปช่อง Equip เลยอ่ะ ไข่ได้อะไรบ้างนะครับ นี่ไงผมกำลังเปิดไข่อยู่เนี่ยนะครับ ที่เห็นนะคือวิงวันเต็มไปหมดเลยอะทุกคน มี King Bird Ancient Box 4 ชิ้นนะครับ แล้วก็มีไอตัวเนี้ย ไอตัวสุ่มนะครับ ไลท์ไว้ได้แค่1อันเองเหรอวะ อ๋อ นี่ไง ไลท์ไว้เต็มเลย เปิด Equip ปุ๊บ โอ้โห <laughs> ใบการันตีมาไหม เฮ้ย ใบการันตีมาอยู่ คุ้มไหมเนี่ย ไอ้ห่าใบการันตีมานะครับ ดูดีอยู่ค่ะนะครับ โอ้ยิ้มได้นิดนึง มาครับคุณโอเด้งหมวกมาครับ แต่ไม่มีหมวกเลยว่ะทุกคน แล้วผมขอเก็บไปก่อนแล้วกัน ผมเก็บไอ้พวกนี้นะ ยังเก็บได้อยู่นะครับ ไอ้พวกเนี้ย ฟุตบ็อกนะครับ แล้วพวกลาพินเนี่ย เราไม่ต้องไปดูมันแล้วกัน แล้วก็ Unlimited Fire Wing นี่ผมว่าผมวิ่งได้ทั้งวันแหละ จริง ผมวิ่งได้แบบว่า ยันปิดเซิร์ฟเลยไหมเนี่ย ตั้งแต่เปิดพิวริคุผมยังไม่ได้ใช้เลยนะ ไอ้วิ่งที่เป็นรายวันเนี่ย คุณดูวิ่งรายวันผมดิ วิ่งรายวันกับไอ้นั่นน่ะโคตรเยอะเลย เดี๋ยวมันแจกมาให้7วันนะครับ วิ่งกันเป็นนั้นเลยครับ เป็นยุงเลย อ่ะ ยังได้อยู่ ใบการันตีบวก9อยากได้ใบการันตีอย่างอื่นหวังยากใช่ไหม วาดัสเปิดไข่แล้วเหรอครับ <laughs> เปิดไข่อยู่ อ่ะ เดี๋ยวผมจะกดอีก13ที กดช้าๆแล้วกัน อันนี้กดช้าๆเลย เพราะว่ามันไม่ได้แล้วอะ มันลืมตาไปแล้วอะทุกคน เอาไว้เก็บเลเวลนะครับ อ่ะ รอบนะ กดแล้วนะ 1 มานามา 2 ฟูลสวิง 3 ไลท์ไว้นะครับ 4 Poison Button นะครับ 5 Alchemic Box 6 Poison Button นะครับ 7 Alchemist Box 8 Light White นะครับ Shadow มานะครับ อันนี้ยังไม่รู้นะว่า Shadow อะไร แล้วก็อีก4ใบ Alchemist Box <laughs> ของดีๆชอบออกไข่น้อยๆ100ใบเองนะ เจ็บจี๊ดอีกนานทุกคน อ่ะ ถือว่าไม่ได้หมวกนะครับ ไม่ได้หมวก ไม่ได้ชุด ไม่ได้ โห แปลว่าชุดแม่งหายากจริงว่ะ แต่ได้นั้นมา คุ้มไหม ทุกคนคิดว่าคุ้มไหม กดไป100นะครับ100ไข่ก็คือประมาณ 4,500 นะครับ ได้ใบการันตีมาผมว่า ขาดทุนน่ะ ยังถือว่าขาดทุนอยู่ ส่องก่อนนะครับ มี Infinity Shadow มาบ้างไหมเนี่ย โอ้โห มีแต่ Blacksmith ว่ะ Blacksmith Merchant Shadow Merchant Blacksmith Merchant Shadow อันนี้น่าจะแพงป่าวะ มีโล่มาอันหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าแพงหรือเปล่า แต่โล่อะมันจะออกยากสุด Merchant Merchant นะครับ อันนี้เจาะเกาะ อันนี้ Merchant นะครับ Merchant รัวๆเลย เฮ้ย Infinity ไม่มาเลยว่ะ ไม่มาเลย โอ้โห ยากว่ะ นี่100ใบนะ คุณนิกใบบวก9ปล่อยเท่าไหร่ครับ ใบบวก9เขาขายกันเท่าไหร่ยังไม่รู้เลยครับ คุ้มไหมเนี่ย <laughs> อันนั้นเป็ดรัวเลยครับ 30,000 ได้หมวกมา3อันนะครับ คุ้ม ผมว่าคุ้มนะ ถ้าอันนั้นเป็ดเปิดอย่างนั้นนะผมว่าคุ้ม